ย
งั้นถามก่อนเลยค่ะ พูดถึง Girls' Generation แล้วเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด เก้า คน ถามหน่อยว่าทำไมเล็กถึงชอบแทยอนมากที่สุดคะแบบมีเสน่ห์อะไรตรงไหนบ้าง
อืม ครับ
ค่ะเชื่อว่าคนที่ชอบแทยอนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกก็คงจะพูดได้ว่า เอ่อเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเสียงของเธอค่ะ เพราะว่า
อืมจริงจริง
เวลาที่แทยอนร้องเพลงเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างสะกดอารมณ์ผู้ชมมากๆเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ ทำให้เราเนี่ยเอ่อหลงรักเธอด้วยด้วยเสียงเพลงของเธอนั่นเองค่ะ
อืมคือแบบว่า
ครับ
ค่ะ
นอกจากจะเสียงดีแล้วมี inner ด้วยเวลาร้องเพลงเลยเข้าถึงอารมณ์มาก
อืมจริง ใช่แต่เราชอบแทยอนจากที่แบบเขาดูแบบเป็นคนตลกตลกฮาๆเหมือนกันอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
อ่าน่า
ครับเนาะ
ใช
รักอะ
เออ่ดูรั่วๆเล็กๆอะไรอย่างนี้
จริง
นี่เล็กก็จริงๆก็คือทำเว็บอะไรให้กับแทยอนด้วยสำหรับคนที่รักแทยอนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะก็อย่างของเราเนี่ยก็มี
ครับ มีอะไรบ้างเอ่ย
ๆค่ะ
เว็บบอร์ดนะคะ TaeyeonSNSD dot com นอกจากเว็บบอร์ดแล้วก็ยังมี แฟนเพจด้วยนะคะทาง
ค่ะ
ครับ
Facebook ค่ะ
อืม
ก็คิมทยอน slash เอ่อเอ่อ www facebook slash kim taeyeon nine นะคะ แล้วก็ทาง Twitter ด้วยค่ะ
อ๋อ
at tang snsd นะคะ
อ่าอันนี้อันนี้ทวิตเตอร์อัน
อ๋อ
ค่ะ
นี้อันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมา อยู่ใน K-pop หรือว่าติดตาม K-pop เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราติดตามซีรีส์มาก่อน แล้วก็เลยทำให้เราได้ฟังเสียงเพลงประกอบละครเพราะๆ
อืม อ๋
ในเรื่อง
อ๋อ
อเข้าใจละคือ
ใช่ค่ะในเรื่องฮงกิวดงที่ชยอนได้ร้องเอาไว้นั่นเองก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง
ชอบเพลงนี้
อ๋อ
ที่ทำให้เราเนี่ยหลงเสียงของเธอแล้วก็ไปตามหาข้อมูลว่า
เราชอบเพลงนี้
เธอเป็นใคร
เด็กผู้หญิงคนนี้คือใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ได้ได้ติดตามเรื่องราวของเธอจนได้รู้จักทั้งสาวสาวๆอีกแปดคนที่เหลือด้วยแล้ว
ทางเก้าอืม
ค่ะ
ก็ กลายเป็นว่าหลงรักแทเอ่อนอกจากแทยอนแล้วก็หลงรักทั้งเอ่อเซียเซียทั้งหมดด้วยนะคะ
อืมจริงจะบอกไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยคนที่ชอบ
อืม
Girls' Gen ก็อาจจะเห็นจากมิวสิกวิดีโอหรือเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่านี่คือ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาชื่นชอบวงนี้จากเพลงประกอบซีรีส์
จากเพลงประกอบซีรีส์นะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่คือเราไปหาจนเจอแล้วเราก็ชอบเขามาเลย
แต่จริงๆต้องบอกว่าเพลงตองเออฮงกิวดงนี่เพราะมากจริงๆนะที่แทยอนร้อง
อืม ครับ
ใช่เพลง
ไว้
Eve นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะเพราะมากนะ
อืม ครับ
เอาล่ะนะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของแทยอนด้วยนะถามหน่อยว่าเล็กมีแบบว่าการรวมตัวสมาชิกคนรักแทยอนแล้วแบบทำของอะไรให้หรือเปล่าคะ
ค่ะโดยเว็บบอร์ดของเราเอง TaeyeonSNSD dot com เนี่ยนะคะก็
ครับ
อย่างแรกเลยกระทู้แรกที่เราเปิดเลยนะคะก็คือให้ร่วมเอ่อให้สมาชิกทุกคนเนี่ยร่วมกันแชร์ไอเดียที่จะเอ่อออกไอเดียกันว่าของขวัญสำหรับแทยอนเนี่ยเราจะให้อะไรกันนะคะ
ค่ะ
ครับอืมแล้ว
อ๋อ
ค่ะก็เราใช่เราจะเน้นของที่เป็นไทยๆอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อที่แทยอนได้รับเราจะได้ทราบว่ามาจาก
เป็นไงบ้างครับ
เมือง
ตัวบอล
ไม่ใช่
ไทย
ชาวไทยนั่นเองอะค่ะ
แล้วอย่างนี้ตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วยังครับว่าเป็นของอะไรตอนนี้
อ๋อ
ก็เราก็ซื้อของบางส่วนแล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
นอกจากให้ทุกคนร่วมแชร์ไอเดียเนี่ยก็ยังมี สมาชิกใจดีทั้งหลายนะคะของบ้านเรา
ครับ
ค่ะ
ร่วมกัน donate แล้วก็บริจาคเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะช่วยเราในการ
ซื้อของขวัญ
ซื้อจัดเตรียมของขวัญนั่นเองค่ะ
เรื่องของขวัญ อืม
อ๋อ
ค่ะ
แล้วนี้มีโปรเจกต์อย่างอื่นไหมแบบว่ายังเห็นบางคนอย่างเงี้ยแฟนคลับบางคนก็จะแบบมีทำแบบเป็นการ์ดเป็นคลิปหรือ
ค่ะ รวบรวมเป็นบุ๊กเป็น
ใช
ว่าเป็น
อะไร
่
message อะไรให้ของเรามีไหมครับอันนี้
ใช่ใช่ ของเราก็มีเหมือนกันที่เพิ่งปล่อยไปก็เป็นคลิป ลงใน YouTube ของช่องบ้านเราเองนะคะก็เป็น
ว้าว
โอ
มี
้
ใช่รวม message ที่ทุกคนส่งมาให้เรานะคะ
มีมีให้ดูไหมอ่ะ อ๋อนี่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 ดูอยู่เลย
อ๋ออันนี้เป็นคลิปนะคะ
Happy birthday
ค่ะ
แทยอน
Taeyeon you were born to จุดจุดจุด
จุดจุดจุด
ใช่
อืม
ใช่ซึ่งนั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มาจากโปรเจกต์ก็คือว่า เราให้ร่วมกันส่งคำอวยพรให้แทยอนโดยกำหนดธีมหัวข้อมาอย่างที่ วีเจได้พูดไปนะคะคือ
ครับครับ
ค่ะ
คิมคิมแทยอน you were born to คือว่าคิมแทยอนคุณเกิดมาเพื่อจุดๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ใส่ลงไปว่า คิมแทยอนเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อทำให้
อ๋อให้
อ๋
เราทุกคนมีความสุข
เติมลงไป
อ
หรืออะไรอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคไว้ยน่ารักมากเลย
ใช่ คือเราก็อยากจะให้มันเป็นธีมเดียวกันเนาะเวลา
ครับ
ที่คนส่งคำอวยพรมาบางทีอาจจะหลากหลายไปหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดธีมมาเพื่อที่จะให้มันเป็นเรื่องราวเดียวกันแล้วก็เราจะรวบรวมแล้วก็ ทำเป็น message book อะค่ะ
อืม
เพื่อที่จะส่งไปให้แทยอนค่ะ
อ๋อ
โอเคได้จะบอกว่าคือมีกิจกรรมเยอะมากแสดงความรักความเหนียวแน่นจริงของแฟนคลับอย่างนี้ให้เล็กดี
น่ารักมากๆใช่ไหม
ค่ะ
กว่าเป็นตัวแทนนะครับอวยพรวันเกิดให้แทยอนหน่อยแล้วกัน
ให้กับแทยอน ค่ะ
ค่ะก็เนื่องใน วันที่เก้ามีนาคมนะคะเป็นวันเกิดของนางฟ้าตัวน้อยๆของเรานะคะ
ครับ
อ่า
แทยอนนั่นเองนะคะ
<laughs>
ค่ะ
ก็ คงจะบอกอะไรไม่ได้นอกจากขอให้แทมีความสุขมากๆแล้วก็อยากให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ค่อนข้างป่วยง่ายมากที่สุด <laughs> ก็เลยอยากจะให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะคะแล้วก็
อื ม
อยากให้ขับขานเสียงเพลงที่ไพเราะอย่างนี้ให้พวกเราสวอนฟังกันตลอดไปค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้คนที่อย่างคนที่อยู่ในเว็บกันเนี่ยที่เราแบบติดต่อกันมาเนี่ยมีนัดแบบโปรจงโปรเจกต์อะไรบ้างไหมครับบอกว่าวันเกิดอย่างเงี้ยอย่างถ้าเป็นพี่ก็อาจจะมีแบบเป่าเค้กอะไรอย่างงี้มีกินเค้กของ
สุดยอดมาก ค่ะ เป่าเค้ก
ใช่อ่ามีค่ะคืนนี้เราเรียกว่าเป็น
เรามีไหมครับ
เซอร์ไพรส์เล็กๆของบ้านเราคือเราก็ไม่ได้จัดเตรียม
ครับ
อ๋อ
มาก่อนว่าเราจะมี ฉลองเป่าเค้กอะไรกันแต่ว่าก็ เนื่องจากเราเนี่ยเราทำเค้กให้แทยอนใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ก็ถือโอกาสพิเศษนี้เลยดีกว่าให้ทุกคนมาร่วมอวยพรแล้วก็ฉลองเป่าเค้กร่วมกัน้ในคืนนี้ค่ะก็
โอ
อ๋อนี่
เราจะนัดรวมตัวกันคืนนี้ค่ะ
โอ้เค้ก
อันนี้คือเป็นเค้กที่ทำพิเศษเพื่อแทยอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเค้กที่ทำพิเศษสั่งพิเศษ
ว้าวสุดยอดแล้วอย่างนี้
โอ้สุด
ถ้าถ้า
นัดนัดกัน
ยอด
ค่ะ
ที่ไหน
คืนนี้ก็คาราโอเกะ <laughs>
คืนนี้เห
<laughs>
คาราโอเกะที่หนึ่งค่ะ
รอคะ
ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้คือ
ค่ะใช่
อ๋อ
คืออย่างนี้ก็คือหมายถึงว่าใครที่สมมติว่าชมรายการของเราอยู่หรือว่าติดตามที่เว็บที่เราเอ่อช่วย
ใช่
พูดถึงอ่าอ่า
กันทำเนี่ยพูดถึงเนี่ยก็คือสามารถไปร่วมได้หมดเลยหรือเปล่าครับหรือว่าแค่จำกัดจำกัดคนไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ จริงๆแล้วเราก็จองห้องเล็กๆไว้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากไปร่วมเราก็คิดว่าเอ่อสถานที่คับแคบนั้นมันคงไม่เป็นปัญหานะคะ
อ๋อ อืม
อาจ
เรา
ครับ
จะกลายเป็นอบอุ่น
ไปไฟดีกว่า
เริ่มอบอุ่นโอเค
นะเริ่มอบอุ่นแทน
อ่า
ได้
โอเคค่ะ
ครับโอเคอย่างนี้
ก็
ได้เลย
เดี๋ยวให้เล็กอัปเดตผลงานของ Taeyeon หน่อยดีกว่าว่าตอนนี้ Taeyeon เนี่ยกำลังมีงานอะไรบ้างครับ
หรือว่า Girl Generation เนี่ยกำลังจะมีงานอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ช่วงนี้นะคะ Taeyeon อย่างที่เราทุกคนทราบว่ารับหน้าที่ เอ็ม ซี หรือพิธีกร
อืมใช่ใช่
ใน
อ่า
ใช่
รายการ Music Call
ใช่ ใช่
ครับ
วันทุกวันเสาร์นะคะร่วมกับทิฟฟานี่แล้วก็ซยอนในวงโซยอชิแดด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะก็ตรงกับเวลาบ้านเราประมาณ
อืม
บ่ายสองสิบนาทีอะค่ะ
อืม
ก็ทุกๆวันเสาร์เราจะได้เห็น เอ็ม ซี Taeyeon มาพูดจาน่ารักน่ารักนะคะแนะนำเพลงศิลปินต่างๆให้ทุกคนได้ชมกันทุกๆวันเสาร์เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมโอเคได้ใครที่
ค่ะ
เป็นแฟนๆนะก็อย่าลืมดูกันละกันนะบ่ายสองครึ่งครับ
ได้เลยเห็นเหมือนเห็นเหมือนว่าที่จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมเกาหลีที่เมืองไทยก็
ค่ะ
ครับ
Taeyeon เป็น เอ็ม ซีด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่นั่นก็เป็นอีก งานหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะวันที่เจ็ดเมษายนนะคะแทยอนร่วมเป็นพิธีกรกับทิฟฟานี่แล้วก็นิช
ค่ะ
นิชคุณ
คุณ
อืม
ครับ
ในงาน Korea Music Wave วันที่เจ็ดนี้นะคะเจ็ดเมษายนที่ราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
ค่ะ ถามว่าเล็กไปเชียร์หรือเปล่า
เล็กใช่เล็กได้ไปหรือเปล่า
โอ้ไม่พลาดแน่นอนค่ะบ้านแทของเราก็จะมีโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆให้ Taeyeon ด้วยซึ่งเป็น เอ็มซี
อื
ได้เลย
ม
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเล็กโทรมาอัปเดตอีกนะว่าจะทำโปรเจกต์อะไรให้กับ Taeyeon
โอเคได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะมาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้เล็กเลือกหนึ่งมิวสิกวิดีโอมาให้ชาว
ครับ
Asian Hero ได้ชมกันดีกว่าเลือกเพลงอะไรดีคะ
โอเคก่อนจะเลือกเพลงเนี่ยขอเวลาอีกสักเล็กน้อยที่จะเอ่อประชาสัมพันธ์ให้กับบ้านของเราแล้วก็เพื่อนบ้านอีกแปดหลังจะได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเต็มที่ค่ะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณ Asian Hero มากๆเลยนะคะคือ
ครับ
ค่ะ
พวกเราเนี่ยเรียกกลุ่มว่า Social Planet ซึ่งนอกจากบ้าน TaeyeonSNSD ของเราแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอีกแปดหลังนะคะที่
ครับ
ค่ะ
สนับสนุนสาวๆของเราอีกทั้งแปดคนนะคะก็คือบ้านซิก้าเบบีนะคะแอคโยซันนี่สเตฟานี่นะคะ
อืม ค่ะ
เกลเซปกับยูนซูไซตี้นะซูโซไซตี้ขออภัยค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
ครับ
สรังเฮยูแล้วก็ซอแซโร่นะคะก็
ค่ะ
ครับ
ขอฝาก
อ๋อ
บ้านที่เหลืออีกทั้งแปดหลังไว้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็เพลงที่จะไปฟังนะคะก็คือวันนี้เลือกเพลง Into the New World ไว้ซึ่งเป็น
อืม
เพลงแรกที่สาวๆเปิดตัวเดบิวต์ในนามของโซยอชิแดใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ค่ะ